สวัสดีครับพบกับวิเคราะห์เจาะลึก สวัสดีครับพบกับวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับประจำวันพุธที่ 26 ตุลาคม 2559 นะครับ นี่ขอเริ่มที่ BAY นะครับรายงานผลประกอบการไตรมาส 3 นะครับมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 5,600 ล้านบาทนะครับ เพิ่มขึ้น 14.8% year on year แล้วก็ 5.7% Q on Q นะครับ โดยไตรมาสนี้นะครับ BAY มีรายได้ดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับจากการเพิ่มขึ้นของสินเชื่อนะครับและมีค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยที่ลดลงมาก year on year นะครับแต่เพิ่มขึ้นเล็กน้อย Q on Q แต่รายได้ค่าธรรมเนียมเพิ่มสูงขึ้นทั้ง year on year และ Q on Q นะครับแล้วก็มีรายได้ดอกเบี้ยที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยอื่นนะครับเพิ่มสูงขึ้นด้วย year on year และ Q on Q ในขณะที่การตั้งสำรองทรงตัวนะครับ สินเชื่อของ BAY ในไตรมาส 3นะครับเพิ่มขึ้น 3.4% Q on Q นะครับมาจากทุกประเภทสินเชื่อนะครับนอกจากนี้นะครับการเข้าซื้อกิจการ Hattha Kaksekar Limited นะครับหรือ HKL นะครับซึ่งประกอบกิจการไมโครไฟแนนซ์รายใหญ่ในกัมพูชา ทำให้ BAY ได้รับโอนสินเชื่อส่วนบุคคลเข้ามาในงบการเงินในไตรมาสนี้ด้วยอีก 13,000 ล้านบาท ถึงแม้ว่าการเข้าซื้อกิจการนะครับจะยังไม่ส่งผลต่องบการเงินของ BAY ในไตรมาสนี้นะครับแต่น่าจะทำให้ผลประกอบการของ BAY ดีขึ้นตั้งแต่ไตรมาส 4 ประกอบกับ BAY สามารถลดต้นทุนเงินฝากได้ดีกว่าที่ทางฝ่ายคาดไว้เดิมนะครับจึงปรับประมาณการกำไรสุทธิปี 59 ปี 60 ของ BAY ขึ้นนะครับโดยปี 59 ปรับเพิ่มขึ้น 8.7% นะครับจาก 19,900 ล้านนะครับเพิ่มขึ้นเป็น 21,700 ล้านบาท ปรับเพิ่มปันผลเป็น 90 สตางค์ต่อหุ้นนะครับส่วนปี 60 นะครับปรับเพิ่มขึ้นเป็น 22,200 ล้านบาทนะครับและปรับเพิ่มปันผลขึ้นเป็น 95 สตางค์ จากการปรับประมาณการกำไรขึ้นนะครับส่งผลให้ราคาพื้นฐานปรับขึ้นด้วยนะครับเป็น 40 บาทนะครับทางฝ่ายปรับเพิ่มคำแนะนำจากถือขึ้นมาเป็นทยอยซื้อนะครับสำหรับ BAY DELTA นะครับไตรมาส 3นะครับมีกำไรนะครับ 1,405 ล้านบาทนะครับลดลง 19% year on year แต่เพิ่มขึ้น 6% Q on Q กำไรที่ประกาศมาดีกว่าคาดเล็กน้อยนะครับจากค่าใช้จ่ายด้านวิจัยพัฒนาต่ำกว่าคาดราว 1% ส่งผลให้ค่าใช้จ่ายในการขายต่อยอดขายนะครับ เหลือ 15% โดยยอดขายสกุลเงินดอลลาร์นะครับอยู่ที่ 333 ล้านเหรียญนะครับลดลง 3% year on year ขณะที่ margin นะครับใกล้เคียง year on year นะครับ งวด 9 เดือนกำไรสุทธิอยู่ที่ 3,983 ล้านนะครับลดลง 20% year on year นะครับเนื่องจากยอดขายลดลง และค่าใช้จ่ายในการขายบริหารและการวิจัยเพิ่มขึ้นนะครับ ผลการดำเนินงานงวด 9 เดือนคิดเป็น 74% ของประมาณการทั้งปีนะครับที่ประเมินไว้ทางฝ่ายยังคงประมาณการไว้ดังเดิมนะครับคาดหมายยอดขาย 1,301 ล้านเหรียญนะครับลดลง 5% year on year ขณะที่ margin อ่อนลงเล็กน้อยนะครับอีกทั้งได้รับผลจากค่าใช้จ่ายด้านวิจัยและพัฒนาเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารนะครับต่อยอดขายเพิ่มขึ้น 2% year on year ประมาณการกำไรสุทธินะครับ 5,355 ล้านบาทนะครับลดลง 20% year on year ปรับลดคำแนะนำเป็นถือนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ 79 บาทนะครับสำหรับ DELTA HMPRO นะครับ มีผลการดำเนินงานไตรมาส 3 นะครับอยู่ที่ 948 ล้านนะครับเติบโต 18.2% year on year นะครับโดยบริษัทมีรายได้รวมเพิ่มขึ้นนะครับจากรายได้การขายเติบโตนะครับเนื่องจากมีการเปิดสาขาใหม่ 2 สาขา รายได้ค่าเช่าและบริการเติบโตนะครับจากพื้นที่เช่าเพิ่มมากขึ้นนะครับและมีรายได้อื่นเพิ่มขึ้นนะครับจากรายได้ส่งเสริมการขายและรายได้จากการให้บริการ home service คงประมาณการกำไรปี 59 ไว้เติบโต 14.1% นะครับอยู่ที่ 3,992 ล้านนะครับโดยผลการดำเนินงาน 9 เดือนนะครับคิดเป็น 70% นะครับ แนวโน้มปี 60 จะเป็นอีกปีที่ทางฝ่ายคาดผลการดำเนินงานจะเติบโตได้ดีนะครับ 12.6% year on year มาที่ 4,496 ล้านนะครับโดยยังคงคาดว่า Same Store Sales Growth นะครับจะยังคงเป็นบวกได้ราว 2-4% ตามสภาพเศรษฐกิจที่อาจจะยังไม่ฟื้นตัวนะครับ แต่ทั้งนี้รายได้จากยอดขายและรายได้จากการให้เช่าจะเติบโตจากการขยายสาขาเพิ่มนะครับซึ่งคาดว่าจะแบ่งเป็น HMPRO 4-5 สาขา เมกะโฮม 3 สาขาและ HMPRO มาเลเซีย 1 สาขา ยังคงมอง HMPRO มีการเติบโตที่ดีในปี 59 นะครับ หลัง Same Store Sales Growth ส่งสัญญาณบวกซึ่งผ่านมา 9 เดือนที่ทางธุรกิจยังไปได้ดีนะครับ อีกทั้งยังมองผลการดำเนินงานจะเติบโตต่อเนื่องได้ในระยะกลาง 3-5 ปีนะครับ คงราคาพื้นฐาน 11.40 บาทและยังคงแนะนำซื้อนะครับสำหรับ HMPRO ต่อที่ LPH หรือโรงพยาบาลลาดพร้าวนะครับ ทางฝ่ายมองเป็นบวกอย่างมากนะครับต่อผลการดำเนินงานไตรมาส 3 นะครับโดยคาดรายได้จากกิจการโรงพยาบาลปรับตัวดีขึ้น 10% year on year แล้วก็ 8.1% Q on Q อยู่ที่ 321 ล้านนะครับ โดยมีปัจจัยหนุนนะครับจากจำนวนผู้ป่วยเงินสดที่เข้ามาใช้บริการสูงนะครับทั้ง OPD และ IPD จำนวนผู้ป่วยประกันสังคมเพิ่มขึ้นนะครับตลอดจนโรคที่ผู้ป่วยเข้าพักรักษาตัวมีความซับซ้อนสูงนะครับ คาดหนุนให้อัตรากำไรขั้นต้นขยับตัวมาที่ 25.9% ส่วนรายได้จากเงินลงทุนสุทธิของกองทุนส่วนบุคคลนะครับคาดบริษัทจะรับรู้เข้ามาราว 3-4 ล้านบาท บวกกับผลการดำเนินงานของบริษัทย่อยที่อยู่ในระดับค่อนข้างดีนะครับกำไรสุทธิไตรมาส 3 น่าจะแตะระดับสูงสุดใหม่นะครับที่ 45 ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น 42.6% year on year แล้วก็ 18.1% Q on Q แนวโน้มไตรมาส 4 คาดจะยังโดดเด่นใกล้เคียงกับไตรมาส 3 นะครับแม้ว่าทางโรงพยาบาลจะเริ่มเปิดศูนย์โรคเฉพาะทาง ด้านทางเดินอาหารและตับออกไปเป็นต้นปีหน้าแต่ไม่กระทบต่อผลการดำเนินงานมากนักนะครับ จากฤดูฝนที่คาดว่าจะหมดช้ากว่าปกตินะครับทำให้โรคระบาดยังมีโอกาสเกิดสูงนะครับอีกทั้งจำนวนผู้ป่วยเงินสดยังทยอยเข้าใช้บริการ ศูนย์โรคเฉพาะทางสูงขึ้นนะครับเมื่อเทียบ Q on Q ทำให้รายได้เฉลี่ยต่อหัวนะครับทั้ง OPD และ IPD โดดเด่น ผลการดำเนินงานผลประกอบการปี 59 จะยังมีโอกาสเติบโตได้สูงนะครับคาดกำไรสุทธิอยู่ที่ 168 ล้านนะครับขยายตัว 67.5% year on year สำหรับปี 60 นะครับค่ารายได้จากกิจการโรงพยาบาลและกำไรสุทธิจะขยายตัวโดดเด่นนะครับจากจำนวนผู้ป่วยและรายได้เฉลี่ยต่อหัวที่มีแนวโน้มสูงขึ้น ทั้งจากกลุ่มผู้ป่วยเงินสดและผู้ป่วยประกันสังคมนะครับประกอบกับการทยอยเปิดศูนย์บริการเฉพาะทางเพิ่มอีก7ศูนย์นะครับ ค่าปี 60 นะครับมีกำไรอยู่ที่202ล้านบาทนะครับขยายตัว 19.8% นะครับ แนวโน้มผลการดำเนินงานปี 59 ค่อนข้างขยายตัวโดดเด่นเกือบ 70% นะครับจากจำนวนผู้ป่วยและได้รายได้เฉลี่ยต่อหัวที่สูงขึ้น และจะโตต่อเนื่องในปี 60 นะครับจึงยังคงแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ 11.50 บาทนะครับสำหรับ LPH ต่อที่ PTTGC นะครับคาดผลการดำเนินงานไตรมาส 3 นะครับเพิ่มขึ้น 24% Q on Q นะครับอยู่ที่ 6,112 ล้านนะครับ จากการเดินเครื่องของโรงกลั่นและโรงโอเลฟินสูงขึ้นนะครับ การทำกำไรของธุรกิจอโรเมติกปรับตัวดีขึ้นนะครับแล้วก็จะมีการรับรู้เงินประกันราว 1,148 ล้านนะครับ หลังหยุดเดินเครื่องโรงงานโอเลฟินวันที่ 3 นะครับและจะมีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนราว 202 ล้านบาทนะครับ ด้านแนวโน้มผลการดำเนินงานไตรมาสสุดท้ายยังได้ส่วนช่วยจากการเดินเครื่องโรงงานมากขึ้นนะครับโดยโรงกลั่นอะโรเมติกและโรงโอเลฟินคาดจะเพิ่มขึ้นมาที่ราว 103 90 และ 98% ตามลำดับนะครับรวมทั้งคาดจะได้รับรู้ส่วนเพิ่มจากโครงการ Max อีกราว 400 ล้านบาท ในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต นอกจากนี้ในช่วงปลายปีนะครับถึงต้นปีหน้าคาดจะเห็นความชัดเจนถึงงบลงทุนของโครงการ PO และ โพยอยนะครับซึ่งแบ่งเป็นกำลังการผลิต โพรไพลีนออกไซด์ 200,000 ตันต่อปีนะครับและ โพลีออยล์นะครับ130,000 ตันต่อปีและโครงการ US Petrochemical Complex แบ่งเป็นกำลังการผลิตเอทิลีนนะครับ 1,000 ตันต่อปีนะครับ HDPE นะครับ 700,000 ตันต่อปีและ MEG นะครับ 500,000 ตันต่อปี ได้ระดับราคาซื้อขายปัจจุบันนะครับลดลงมาอิง Price to Book ที่ 1 เท่านะครับ ปรับคำแนะนำเป็นซื้อนะครับราคาพื้นฐานนะครับอยู่ที่76 บาทนะครับสำหรับ PTTGC จะมีหุ้นเข้าใหม่นะครับคือ SQ หรือสหกรณ์ Equipment นะครับประกอบธุรกิจให้บริการและดำเนินงานด้านการทำเหมืองแร่อย่างครบวงจรนะครับ โดยครอบคลุมถึงการวางแผนงานในเหมืองการปฏิบัติงานเปิดหน้าเหมืองการให้คำปรึกษาด้านงานเหมือง และการให้เช่าและซ่อมบำรุงเครื่องจักรขนาดใหญ่นะครับ SQ มีกำไรในปี 58 ที่ 88 ล้านนะครับเพิ่ม 80% จากปี 57 นะครับโดยรายได้เพิ่ม 15% เนื่องจากบริษัทมีรายได้จากการให้บริการเพิ่มเติมจากโครงการเหมืองหงสาและโครงการแม่เมาะ 8 กำไรขั้นต้นสำหรับปี 58 เพิ่มขึ้น 28% year on year นะครับ เนื่องจากบริษัทเริ่มดำเนินงานโครงการเหมืองหงสาและโครงการแม่เมาะ 8 ซึ่งมีอัตรากำไรที่สูงในอัตราช่วงเริ่มต้น Backlog นะมิถุนาปี 59 นะครับอยู่ระดับสูงที่ 36,000 ล้านนะครับจากโครงการแม่เมาะ 7 ที่ 2,800 ล้านแม่เมาะ 8 ที่ 22,300 ล้านบาท และโครงการหงสานะครับที่ 11,100 ล้าน โดยโครงการทั้ง 3 นะครับมีกำหนดการรับรู้รายได้ไปถึงปีไตรมาส 2 ปี 63 นะครับไตรมาส 4 ปี 68 และไตรมาส 4 ปี 69 นะครับทำให้แนวโน้มรายได้เติบโตได้ต่อเนื่องในอีก 10 ปีข้างหน้า ทางฝ่ายคาดรายได้ปี 59 นะครับเติบโต 42% ขณะที่ Margin น่าจะอ่อนลงเล็กน้อยจากปีก่อน คาดกำไรปี 59 เติบโต 181% นะครับ ส่วนปี 60 คาดแนวโน้มรายได้เติบโตได้ดีนะครับจากโครงการแม่เมาะ 8 และหงสาเริ่มเข้าสู่เฟสที่มีเครื่องจักรหนักมากขึ้น รายได้เพิ่มอีก 27% นะครับอย่างไรก็ดี Margin จะอ่อนลงนะครับ คาดกำไรปี 60 เติบโต 49% ราคาพื้นฐานนะครับ3.92 สตางค์นะครับจากราคา BO ที่ 3.20 บาทนะครับแนะนำซื้อนะครับสำหรับ SQ IHL-W1 นะครับจะเข้าซื้อขายวันนี้นะครับโดยมีจำนวน 104.5 ล้านหน่วยนะครับ อัตราการใช้สิทธิ์นะครับ1 warrant ต่อ1หุ้นสามัญนะครับที่ราคาใช้สิทธิ์ 3.50 บาท มีอายุ 3 ปีนะครับ ถ้าประเมินมูลค่าพื้นฐานนะครับถ้าหุ้นแม่นะครับมี volatility อยู่ที่หุ้นแม่อยู่ที่ 6.75 บาทนะครับ volatility 40% นะครับ ราคา warrant จะอยู่ที่ 3.12 บาทนะครับ volatility 50% นะครับราคา warrant จะอยู่ที่ 3.34 บาทแล้วก็ถ้า volatility 60% นะครับ warrant จะอยู่ที่ 3.56 บาทนะครับ Market News นะครับ KCE นะครับคาดยอดขาย ไตรมาส 3นะครับอยู่ที่ 3,507 ล้านบาทนะครับ เพิ่ม 6% year on year จากการขยายการกำลังการผลิตนะครับ และหาก Q on Q คาดจะลดลง 2% เนื่องจากการเปิดพิธีส่งมอบนะครับส่งผลให้การรับรู้รายได้จะล่าช้ากว่าเดิม ขณะที่ Margin มีแนวโน้มดีขึ้นทั้ง year on year และ Q on Q นะครับ ค่าใช้จ่ายในการขายบริหารต่อยอดขายคาดจะใกล้เคียง year on year นะครับแต่ไตรมาสนี้จะมีภาษีจ่ายเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติ เนื่องจากมีการปรับปรุงรายการดังกล่าวนะครับจากเงินประกันน้ำท่วมที่ผ่านมา มีมุมมองเป็นบวกมากขึ้นนะครับต่อผลการดำเนินงานที่ยังโตได้ต่อเนื่องนะครับจากประสิทธิภาพการผลิตที่ดีนะครับอีกทั้งอยู่ในอุตสาหกรรมที่มีการเติบโตสูง ทางฝ่ายคงคำแนะนำถือนะครับโดยปรับราคาพื้นฐานนะครับเป็น117 บาทนะครับ สะท้อนผลการดำเนินงานปี 60 ที่คาดว่าจะเติบโตได้ไม่ต่ำกว่า 18% year on year Market News อีกตัวนะครับคือ CENTEL นะครับแนวโน้มผลการดำเนินงานธุรกิจโรงแรมนะครับเมื่อไตรมาส 3ยังทรงตัวนะครับ ส่วนธุรกิจอาหารยังคงเป็นไปตามเป้าหมายที่ TSS นะครับบวก 5.5% นะครับแม้ Same Store Sales Growth จะโตเพียง 0.1% การเติบโตหลักมาจากการขยายสาขานะครับ โดยเป็นไปตามเป้าหมายที่ TSS นะครับ โดยบริษัทมีจำนวนสาขาทั้งสิ้นนะครับ806 สาขานะครับณสิ้นงวด ไตรมาส 3นะครับเทียบกับ785 สาขาใน ไตรมาส 3 ปีก่อนนะครับ และจะมีการขยายค่อยเป็นค่อยไปจนครบ 828 สาขานะครับภายในสิ้นปีเพื่อรองรับอุปสงค์ที่คาดว่าจะกลับมาดีขึ้นในช่วงปลายปี 59 และตลอดทั้งปี 60 คาดกำไรงวดไตรมาส 3 นะครับอยู่ที่ 330 ล้านนะครับทรงตัว Q1Q แต่ดีขึ้นนะครับ 13% Year on Year ส่วนกำไรปี 59 นะครับคาดไว้ที่ 1,913 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 14% Year on Year ราคาพื้นฐานอยู่ที่ 44.50 บาทนะครับยังคงแนะนำทยอยซื้อนะครับสำหรับ CENTEL สำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ